ทรูสเฟียร์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Aunyamanee Areesongkokul ประจำตำแหน่ง Expert Service สาขา True Sphere ไอคอนสยาม ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ในหัวข้อเรื่อง แนะนำการรับสิทธิ์และการสมัครบริการเสริม AI Album และ AI Assistant ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ ทรูสเฟียร์สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับสเฟียมุก วันนี้สเฟียมุกก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่จะมาแนะนำบริการดีๆให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ บริการนี้นะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่เป็นลูกค้า True Online ค่ะ ที่มีแพ็กเกจเริ่มต้นที่ 599 บาท เป็นต้นไปค่ะ สามารถรับนะคะบริการเสริมค่ะได้คูณ 3 เลยทีเดียวค่ะ อันแรกนะคะจะเป็น AI CCTV ค่ะ จะเป็นกล้องนะคะรุ่น Smart Camera 4 Pro AI ค่ะ ซึ่งสามารถนะคะ ขออภัยค่ะ ซึ่งเป็นกล้องอัจฉริยะค่ะ สามารถแยกหมวดหมู่นะคะ คนสัตว์สิ่งของได้ค่ะ และถัดมานะคะ AI Album ค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ฟรีถึง 60 วันค่ะ และยังสามารถนะคะเก็บภาพวิดีโอนะคะได้นานถึง 14 วันค่ะ และคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ก็ยังสามารถนะคะรับชมย้อนหลังบนคลาวด์นะคะ ได้ถึง 7 วันเลยทีเดียวค่ะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะ มีดังนี้เลยค่ะสเฟลขออนุญาตแนะนำนะคะ ค่ะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเข้าไปในแอป 2X นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ แตะที่คำว่ารับสิทธิ์ A ขออภัยค่ะ รับสิทธิ์ฟรี AI ค่ะ ถัดมานะคะ แตะคำว่ารับสิทธิ์นะคะ ทดลองการใช้งานฟรี 60 วันค่ะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นหน้าที่รับสิทธิ์เรียบร้อยค่ะ จะเป็นหน้าแบบนี้เลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ถัดมาค่ะ บริการที่ 3 นะคะ คือ AI Assistant ค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ก็จะเสมือนนะคะ มีผู้ช่วยอัจฉริยะค่ะ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงนะคะ และยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ AOT ภายในบ้านได้อีกด้วยค่ะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน True X เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะสเฟลมุกขออนุญาตแนะนำค่ะ การรับสิทธิ์นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ กดที่ปุ่ม AI Assistant Menu ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถกดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ได้ค่ะ และถัดมาค่ะ กดปุ่มนะคะ ทดลองใช้เพื่อเริ่มการใช้ทดลอง AI Assistant ค่ะ ถัดมาค่ะ AI ประมวลผลค่ะ และสามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีค่ะ และหลังจากนี้นะคะถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ต้องการใช้บริการเสริมนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าต้องการสมัครเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน True X เช่นเดียวกันค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถเข้าไปในแอป True X นะคะ และเพียงค่ะ เข้าไปนะคะที่ตรงไอคอนปุ่ม 3 ปุ่มนะคะ จะเป็นดังนี้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ และถัดมาค่ะ กดปุ่มนะคะคำว่า Extend ค่ะ ที่แพ็กเกจนะคะ จะเป็นตามภาพเลยนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย และถัดมานะคะ แตะคำว่า confirm ค่ะ ดังนั้นนะคะก็สมัครแพ็กเกจเสริมอันนี้ต่อได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ และแพ็กเกจเสริมนี้นะคะ จะมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่นะคะ 29 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นราคาต่อเดือนนะคะขออนุญาตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ต้องการสมัครนะคะ หรือถามบริการนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามได้กับทางสเฟียร์มุกหรือสเฟียร์ท่านอื่นๆนะคะ ได้ที่ True Sphere ไอคอนสยามเลยค่ะ อย่างไรแล้วค่ะสเฟียร์มุกขออนุญาตจบการ live demo แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ